หรือว่าที่ของคุณอะไร
มาเฟียเจ้าพ่อกับผู้มีอิทธิพล
ครับ
เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน
มาเฟียเขาทำได้ทุกอย่างนะผมผมมองกันนะไม่รู้ผมอาจจะคิดผิดก็ได้ เขาทำได้ไม่ว่าจะเป็นค้ายาเสพติดค้าผู้หญิง รับจ้างฆ่าคน ถูกไหมฮะแต่เจ้าพ่อมัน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 ก็คนที่เป็นเจ้าพ่อเนี่ยมันอาจจะ ความ อยู่ในท้องถิ่นคนเกรงอกเกรงใจ อาจจะเป็นนักสู้มาสู้มาคนมีอะไรก็ มันอาจจะเป็นอย่างนั้น
มองว่าตัวเองเป็นนักสู้ไหม
ผมผมนักสู้ครับ ผมไม่เคยยอมอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะ สู้ใครมาไม่ว่าจะเป็นใครถ้ามาเกเรผมผมผมไม่ยอมแต่จะบอกว่าผมเป็นเจ้าพ่อมันไม่ใช่อ่ะ แต่แล้วผู้ชายเขาเขาเตะเราเราเราเตะต่อเราผิดอ่ะ
อืม
ใช่ไหม มันไม่เห็นผิดตรงไหนผมแค่ เล่นการพนันโยผมเป็นเจ้าพ่อมันเป็นเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> แต่ถ้าคนมาอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็ไม่ยอมแค่นั้นเอง
อย่างมหาดไทยเขามีแนวคิดเรื่องการขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลเนี่ยในมุมของคุณชัดมองว่า มันแก้ปัญหาตรงจุดไหม
กระแสกำนันนกดังก็ต้องดูแลกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศก่อนนักการเมืองท้องถิ่นนะครับดูแลนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่าไป step แล้วมันผู้ผู้มีอิทธิพลด้านไม่ดีเนี่ยมันมีหลายอย่างนะบางคนไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่มีอิทธิพลบางคนมีอิทธิพลมากถึงกับตั้งนักการเมืองได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องว่ากันไปตาม step
แก้ปัญหาทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตัวข้าราชการเองหรืออะไรมันอยู่ที่คุณธรรม ผมว่าคนถ้ามีคุณธรรมมันจบ มีอำนาจก็ไม่อย่าไปอย่าไปใช้ไปหาเงินหาทอง ใครมาขอแล้วก็ไม่ต้องเอาค่าเซ็น
อืม
มันทุกอย่างทุกมันไม่ใช่มหาดไทยเนี่ยผมว่าทุกกระทรวงครับ
อยู่ที่คน
ครับอยู่ที่คนครับต้องต้อง เอาศีลสอนศีลธรรมกันเยอะๆหน่อยเห็นไหมเด็กสมัยนี้เห็นไหม ด่าผู้หลักผู้ใหญ่วันนั้นผมดูดูดูคลิปอ่ะนี่ผมกำลัง ยังเสนอยติเรื่อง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 การศึกษาอยู่ครับว่าจะแก้ต้องต้องแก้ทั้งระบบอันดับที่ยี่สิบสองคงจะอีกหลายวัน
ครับ
<laughs> ครับ
<laughs> ดังนั้นเรื่องของการขึ้นบัญชงบัญชีท่านมองว่าเป็นเรื่องปลายเหตุ
นะครับ ต้องแก้ที่คุณธรรมครับ
อืม
ต้องใช้ศาสนาแก้ ให้เขารู้ว่า คนเราทำนี้มันไม่ดีนะมันมันมีจริงนะบาปอะไรเงี้ยต้อง ไม่รู้ใครไม่เชื่อผมเชื่อนะ
ครับ
อย่างผมเนี่ยผมทำมาเยอะนะไม่ใช่คุยนะผมร่างกายผมดีมากอายุผมแปดสิบเท่ากับตอนนี้ผมเท่ากับสี่แปดนะ
อืม
ภายในนะครับ
ครับ
ผมไม่เป็นอะไรเลยครับผมว่ามันมันเป็นเรื่องจริงแล้วลูกหลานผมเรียนเก่งหมด
ครับ หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับคนที่ขนานนามท่านว่าเป็นเจ้าพ่อเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเลย
มีครับผมว่ามี
นี่เป็นคุณธรรมของคุณชัดที่เชื่อว่าทำให้ชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ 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 มันมันมันจริงนะผมว่าไม่รู้ใครไม่เชื่อ ผมผมไม่ไม่ได้ว่าเขาแต่ผมผมเชื่อ
อย่างคุณชัดอยู่ในวงการเนี่ยเคยเจอทั้งตำรวจดีตำรวจไม่ดีเคยมีไหมตำรวจที่กะว่าเข้ามาหาเราเพื่อหวังผลประโยชน์
มันก็มีนะครับถ้าเราช่วยเขาได้เขามันมันก็มีเป็นธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้วตำรวจไทยถ้าไม่ไม่มีพรรคพวกก็ยากที่จะก้าวขึ้นไป มันเรื่องยากนะครับ ใช่ไหมไม่ทำงานเป๊ะ ถึงเวลามันมันขึ้นไม่ได้แต่ถ้าไม่มีพวก <laughs> มันเป็นธรรมดาครับ
เจอมาเยอะไหมครับตำรวจ
ก็เจอตั้งแต่สมัยอาจารย์หม่อมท่านเป็นนายกเนี่ยก็ช่วยใครได้ก็ช่วยเขาครับแล้วก็เราไม่เคยไปเอาไปเอาตังค์เขา ไม่เคยเอาเงินเขาไม่มีแต่บาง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 ทียังต้องไปเลี้ยง <laughs> เลี้ยงเขาด้วย
อ่า
ก็ดีใจแทนเขาอย่างยกตัวอย่างก็ได้นะครับตอนเป็นรองผู้บัญชาการพอท่านก็โดนข้ามเขาเรียกข้ามหัวไปหลาย หลายหลายปีรู้จักกันมาก่อนก็มา ก็เลยเป็นผู้บัญชาการภูธรคนเดียวนะครับ
อืม
เมื่อก่อนนี้ภูธรไม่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 เยอะอย่างนี้
มันทำให้เสียระบบไหมถ้าเราไม่มองเฉพาะคนดีมีความสามารถ ไปเน้นเรื่องของเส้นสาย
ผมว่ามันก็ทำให้ ความเจริญความที่จะทันทันโลกครับมันก็ ลำบากกว่านะถ้าถ้าเราไม่สนับสนุนคนดี
อืม
ถูกไหม
ครับ
คนที่เข้ามาเขา คนไม่ดีเขาก็คิดแต่อาจจะผมจะใส่ตัว
ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองไม่ใช่แค่เรื่องตำรวจแต่ทุกเรื่องเลยเหรอคนที่เข้าหาคุณชัด
ก็ มาทุกกระทรวงครับใครเขาคิดว่าผมผมใหญ่ผมก็ไม่รู้ว่าผมใหญ่ยังไง <laughs> ใช่ไหมครับแต่ก็ผมผมก็เชื่อว่า
ครับ
คนเราเนี่ยความดีต่อกันเนี่ยมันมันเกรงใจกันมากกว่ามันก็อยู่ไปจะไปขออะไรเขาคงไม่ไม่ให้หรอก
นี่คือฝั่งของผู้มีอำนาจฝั่งของมือปืนล่ะเจอคนพวกนี้บ้างไหม
ส่วนมากเราก็รู้จัก อย่างถ้าถ้าพูดอย่างนี้มันเราก็กล้าคุยได้ป่ะเราก็รู้จักแทบแทบหมดนะครับมันเยอะเยอะในแต่ละภาคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่รู้มันก็มารู้จักกันได้ไงครับพอไปเขาก็มาเขาก็ต้อนรับอ่ะ
ครับ
ไม่ได้เราก็ไม่คิดว่าเราเราใหญ่โตอะไร
เรื่องมือปืนเนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ยจริงๆในระดับของเจ้าพ่อระดับของผู้มีอิทธิพลนี่คุมได้ไหมหรือเป็นเรื่องเหนือการควบคุม
ยาก ผมมันไม่ใช่คุมอะครับมันมันความเกรงใจกันรู้จักกันมันก็เกรงใจกันมากกว่าส่วนมาก รู้กลุ่มรู้อะไรอย่างนี้ครับครับมันก็เขาจะรู้ว่ากลุ่มไหนกลุ่มไหนยังไง
อย่างนั้นมหาดไทยไม่ต้องขึ้นบัญชีแล้วมั้งถ้ารู้กลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหน
ก็มันส่วนมากก็ชาดาก็รู้อยู่แล้ว <laughs> เขาเก่งกว่าผม
<laughs> อ๋อท่านเชื่อว่ารู้อยู่แล้ว
เขาเก่งกว่าผม
อ่า แต่รู้แล้วจะทำยังไงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
เพราะอย่างนี้มันก็ ก็มันบอกเขาสิครับว่าเฮ้ย เราอยู่ตรงนี้ก็ขอร้องนะอย่าไปให้มันมีเหตุการณ์อะไรผมว่ามันพูดกันได้
ครับ อืม
มันจะสงบ
มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันตอนนี้เขาให้ขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปขึ้นเลยที่บ้านนอก
ครับ
ในสภามีเยอะกว่า ในมุมท่านชัดเนี่ยมองว่า ผู้มีอิทธิพลเนี่ยในสภานี่มีเยอะจริงไหม
ผมก็โดนมาแล้วครับเมื่อเมื่อปี รู้สึกจะปีสามสามฮะ ที่ สมัยนั้นรสช ครับขึ้นผมไม่ผู้มีอิทธิพลต้องต้องจับไปปล่อยเกาะไปผมก็
โดนขึ้นบัญชีเหมือนกัน
<laughs> ครับสมัยนั้นมีกำนันเปาะมีเฮียปอมีเฮียหลายคนนะครับ
ครับ
ผมก็นึกใจเราไปทำอะไรใครมีมีทหารที่เขาคุมบริเวณนี้เขาก็เอาปืน เอ็ม สิบหก มานะครับนี่เล่าให้ฟังเฉยๆนะเขาก็เอาไป เอาปากกระบอกปืนก็เขี่ยประตูไอ้ชัดอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ เขาก็มากันหลายคนเป็นสิบคนอ่ะแต่ผมผมก็เดินไปไปหาคนเดียว
ครับ ครับ
นะครับก็เดินเข้าไปหาเขาเลยบอกทำอะไรก็ทำเถอะ
อ่า
อย่าไปไปไอ้ชัดอยู่ไหนท้าทายกันมัน มันผู้ชายอ่ะใช่ไหมครับมันไม่ดีอ่ะ
ครับ ครับ
ครับ
และในยุคนี้ล่ะในมุมของคุณชัดมองว่าในสภายังมีผู้มีอิทธิพลเยอะอยู่ไหม
ก็มันก็ส่วนมากต่างจังหวัดเข้ามาก็ต้องมีพอสมควรไม่มีเข้ามาได้ไงมันอิทธิพลมันตั้งหลายอย่างบางคนก็มีอิทธิพลทางความดีคนก็เลือกเข้ามา
ครับ
บางคนก็ใช้ความเหมือนกับบีบบังคับให้คนเลือกอ่ะเอา
อืม
เอาท่านี้เอาเงินไปเท่านี้ไม่ได้ไม่ได้ตามที่เป้าหมายก็มีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นธรรมดาครับ
ครับ